สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องยงยุทธลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ตอนนี้แม่ติ๊กกำลังสิไปหาอีหล่าแบ้น้อยนะพี่น้อง คุณครูแบ้น้อย ป๊าด ผีเสื้อมันเต็มโตอยู่พี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง ผีเสื้อเต็มโตอยู่พี่น้อง ข่อยตัวเดียวเนี่ยแพ้แล้ว ข่อยติดตัวเดียวแพ้ แพ้แล้วแล้ว แพ้คุณครูแล้วพี่น้อง
มันการตัดนี่มันอยากตัดเศร้า คือจังมื้อนั้นเขาตัดเศร้านะ เขาเจ้าตัดเศร้า ตัดเศร้าคือมื้อนั้น
นี่บ่ปิวค่ะ
บ่มีความเชื่อ
ปิวเลยจ้า ปิวไปเลย อีน่าหลานางอ้าวแต่นางเป่าแล้ว
แม่บอก
นางเอก นางเอก นางเอกสาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากไว้กับพี่น้อง วันที่ 3 เดือนสิงหาเปิดตัว
เขามีคอนโด
คอนโดเนาะ ไปนอนเถียงนาฉันเนี่ย
เถียงนาน้อย แต่เจ็บแล้วมันเถียงนาน้อย
ลมพัดดากวู
ลูกหลานศรีสะเกษ
นั่งโวโวเลยเหรอแม่ ย่างเล่นชิวแล้ว
จ้า
เห็นไหม มันคนละเพลงลูก ไม่อยู่ในสคริปต์เขาส่งเป็นเพลงอะไรเขาส่งเป็นเพลงล่มซาเพลงแรก มันบ่แม่นล่มซา มันต้องหลงมนไงพอดีนั่นแล้ว บอกไปเลยหลงมนบอกว่าอย่าเด้อมื้อนี้เพิ่นหนูร้องอันนั้นคนละเพลงกับอันนั้นน้อยสิ เออมันก็คนละคีย์แล้วคนละคีย์บ่เนี่ย เออ เอาก็ตำมาแล้วครับ เขามาพ่อว่าเออก็เป็นจังซั่นแต่นี่ คนละคีย์คนละอันนั้นเลย เดี๋ยววันหลัง เข้ากลุ่มมา แล้วหนูเวลาขึ้น พรุ่งนี้หนูก็จะแจ้ง ไม่คือซ้อมมาให้แกเลยก็คือต้องเป็นลงมนต์เพลงแรกไงแต่ดนตรีไปขึ้นล้มซาคนละใจวะเนี่ยมันคนละคีย์
แจ้งไปว่าล้มสาคนหลายใจ
ดนตรีคนละคีย์ วันนี้คนละ
ลงมุนคนที่ซ้อมเพียงสองแต่ว่านางบริอ่านในกลุ่มว่ามันนั่นเราเลยอาจารย์เอาตีเราเลยลงศูนย์มาเลยลงเกินมาเป็นล้มซา ทางเขาก็เลยเข้าใจผิดเลยขึ้นแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้พลาด
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแก้ไข ไม่ได้พลาด
ก็ไม่ได้พลาดเลยใช่ใช่ นี่ลูกบนเวทีมัน มีเรื่องที่ต้องให้
ไม่พี่บอย
ตื่นเต้นตลอด
หนูขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษลูกไม่เป็นไร
ล้มซาขึ้นก่อนมันต้องหลงมนต์ขึ้นก่อนว่า เราซ้อมให้น้องซ้อมมาก็คือหลงมนต์เป็นเพลงเอกไง แก้กับเป็นหลงมนต์เป็นที่แรกที่แล้วมาเนี่ยแต่ว่าดนตรีให้
ศูนย์มา
ล่มซามาเนี่ยคนละเพลงมาเนี่ย
วันนี้เพิ่นมีร่างสังหรณ์แปลกๆเนี่ยล่ะสิหนูว่าอยู่จากนี้มันคือเป็นตำ
ไม่หนู เนี่ยต่อไปพี่ปอมแปมต้องดูตอนนี้ให้น้องด้วยเวลาจะขึ้น ต้องดูรายกลุ่มด้วยว่า
อ๋อสคริปต์ดูในกลุ่ม
ใช่
พี่ผมแปมหูแต่ว่าหลงม่วนขึ้นเพลงแรกแต่บ่รู้ว่าเพลงที่สองอีหยัง
ก่อนที่หนูจะขึ้นเวที ก่อนที่หนูจะขึ้นเวทีทุกครั้งหนูต้องมาดูว่าหนูมีชื่อแล้วก็อยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วขึ้นเพลงที่เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรวันนี้ไม่เป็นไรไม่ถือว่าผิดพลาด
ไม่ผิดคีย์แต่ว่าแค่มันผิดคีย์แผ่น
ผิดเพลง
ผิดเพลง
มันผิดเพลงมันจะไม่ใช่ผิดคีย์มันผิดเพลง
ใช่ ผิดเพลงหนูไม่ได้ผิดลูกหนูไม่ได้ผิด
ขอโทษหลายๆจ้าพ่อขอโทษด้วยจ้า
ไหนล่ะ
อีจะนั่งบ่แกว่งนะ เป็นห่วงอยู่ว่าเกินไปแล้วแกว่งเนาะ นี่ เอาถามความรู้สึกลูกสาว
อะไรก็เกิดขึ้นได้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยัง กำลังใจ กำลังใจ อะไรก็ผิดพลาดได้ น้องใหม่ น้องใหม่พี่น้อง
เพลงลูก เพลง
อีหลา อีหลา อย่าบอกเปลี่ยนเพลง เดี๋ยวบอกเพลงให้เราเพลงเก่าไปก่อน เรายังไม่แข็ง เอาเพลงหลงมนต์กับงานผ้าไหม แล้วเอาลงก่อน เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนให้ เพราะว่าเรายังไม่แข็ง ก็จะไปบอกพ่อเพลงไหม เอาเพลงนี้ไปก่อน เดี๋ยวบอกพ่อบอก นี่
เอาเพลงที่เฮาถนัดนะลูก เอาเพลงที่เฮาถนัด ที่เฮาเก่ง
เวียนแหน่ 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 คลิปนั่นน่ะ เวียนแหน่
บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยัง กำลังใจ กำลังใจ ผิดพลาดก็บ่เป็นหยัง เออ บ่เป็นหยัง อะไรก็มีผิดพลาดได้ ผิดพลาดได้ ทุกคนนั่นล่ะ
พรุ่งนี้เอาเพลงเก่า แต่มันไม่ได้ผิดหรอก มันผิดเพลงเฉยๆ
มาแล้ว มา
มาไล่หลายแล้ว
ขอบคุณพ่อแม่ทางบ้านด้วยจ้าที่ให้มาลัยอีหล่า ขอให้พ่อแม่ให้อีหล่ามาเท่าใดขอให้ได้คืนกลับ 100 เท่า 1,000 เท่า ล้านเท่าเลยจ้า
เป็นจังได๋ล่ะลูก สั่นบ่ สั่นบ่ ตาสั่นบ่ล่ะลูก
บ่จ้า แต่ว่าอันเล่นผิดเพลงจ้า
เก่ง เก่งอยู่ เก่ง